สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันพุธวันที่6เดือน3 2567มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเมื่อวานวันที่5จ้า สำหรับวันที่5ฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นไปที่54วิ่งรูดพ้นจะ277ล่าง20สำหรับ แนวทางของรอบเช้ากับพลาดไปนอกจากสำหรับรอบบ่ายจาก9กับ8วิ่งรูดพ้นจะ264ล่าง33รอบบ่ายกับพลาดไปอีกเนาะสำหรับฮั่งเส็งของวันที่5ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะวันที่4มาเต็มวันที่5พลาดไปอีกมื้อหนึ่งโอ้โหแนวทางฮั่งเส็งนี่ รู้สึกว่าช่วงนี้ บ่ค่อยมาตามสูตร บ่ค่อยมาตามสูตรเลยเนาะจ้ะอ่ะมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้แนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามนะจ๊ะเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้ะแต่ถ้าแนวทางผ่านบ่อยๆก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะจ๊ะสำหรับหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจ้ะ สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้ไปที่เด่น8กับ7วิ่งรูดจ้า อ่ะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ก็คือชนจ้าแนวทางของแอดจอยนี่อาจสิค่อนข้างไปทางเล็กเบิ้ลอาจสิจับทางยากไปอีกนิดหนึ่งเด้อมื้อนี้เพราะว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือตัวเดียวกัน8กับ7ถ้าวิ่งถ้าหลุดก็คือมีแค่ตัวเดียวจะ สำหรับสายวิ่งสายหลุดของเฮาเนาะ7กับ8จ้า คือตัวเดียวกันเลยเนาะจ้าจับคู่เด่น8วิ่งรูด8จ้า สายเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลก็สามารถ ลองพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเพราะว่าแอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่77และ88แต่ถ้าเบิ้ลมากก็บ่ฮู้ว่าสิมามื้อ ตัวใดเนาะจ้าแต่ว่าเมื่อวานนี้มาทั้ง เช้าทั้งบ่ายเลยเนาะจ้าสำหรับเบิ้ลของเฮาเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจับทางยากไปอีกนิดนึงจ้ะ สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่ไปที่82ถ้ามักเบิ้ล8877ก็สามารถกิดไว้ได้เด้อจ้าสำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้จ้ะ84 86 83 80 สำหรับเด่น7จะ74 78 76 73 72สำหรับรอบบ่าย8มี84 83 86 80 82 7รอบบ่ายจะมี72 73 70สำหรับ70อยู่รอบบ่ายถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้จะพอเด่นตัวเดียวกันเนาะ ตามด้วย74 78อันนี้คือ78เนาะจ้ะเบิ่งออกอยู่เนาะ78เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สำหรับ รอบบ่าย7ขอเน้นไปที่73 74 82 86 78 72 80ตามด้วย84สำหรับรอบเช้าจ้า แนวทางฮั่งเส็งมือนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมือนี้ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามือนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า